<coughs> ก็กล่าวสวัสดีท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ IPZ TV อยู่กันในเกม Vast Survival Online ครับ ก็มาอยู่ในเกม Vast Survival เกมออนไลน์นะครับ เจอกันทั่วโลก เกมเดิม เพิ่มเติมคือ เล่นครั้งที่ 2 หรือ 3 3 ครับ น่าจะใช่ 3 ครับ 3 แล้วครับ 3 นะครับ จะพูดทำไมครับ ไปครับ ดูห้องกัน ห้องไหนที่มันน่าเล่นบ้างนะ มันไม่มีห้องไหนเลยที่น่าเล่น แต่ละคนนี่โอ้โห ตั้งชื่อกันแบบน่าเข้ามากเลยครับ ช้านะ มา มาคนไทยใจดีไม่ยิงกัน ผมจะเชื่อนะ B 1000 หาเพื่อนแท้ดีกว่าครับ หาเพื่อนแท้ดีกว่า ผมนี่แหละครับ เพื่อนแท้ เพื่อนแท้แดนสยาม ผมว่าภาพนี้ก็น่าไปเป็นปกคลิปนะ สำหรับคนที่ทำช่องนะครับ ผมว่า part หน้าผมจะมาสอนทำปกคลิปนะ เพราะบางคนอาจจะทำไม่ได้ เหมือนผม ผมทำไม่ได้ แต่ผมไปตั้งอะไรมาใหม่หมดเลย ก็เลยเป็นปกติได้ละ เข้ามาได้แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นสูตรของเรานะครับ การโด้ของนะครับ เป็นจิตใจชีวิตประจำวันของพวกเราเลยครับ การโด้ของในเกมนี้ ไม่มีครับ ข้างบนเราก็จะลงข้างล่าง จะพูดเร็วทำไม จะลงมาข้างล่างแล้วนะครับท่านผู้ชม ได้อะไร หนึ่ง สอง สาม ชุบ ชุบ ฟักทองครับ ฟักทองนะครับท่านผู้ชม กระตุก โอ้ย กระตุกเล็กน้อย ปานกลาง เขาได้ยิงกันอยู่มั้ยเนี่ย อย่ายิงครับ อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงนะ อย่ายิง อย่ายิงผม อย่ายิง อย่ายิงครับคนไทย อย่ายิงครับ อย่ายิง เฮ้ย อย่ายิงครับ คนไทยครับ อย่ายิง ไอสัตว์ กูบอกว่าอย่ายิง ขออภัยด้วยนะครับ ที่พูดอะไรไม่ดีไปเมื่อกี้ คือว่า คือว่า นะครับ ก็ผมก็เป็นเงี้ยครับ โดนแล้วก็จะเงียบเป็นธรรมดา แต่ <laughs> ไม่ยอมอยู่แล้วคอยดูเถอะ มันคิดว่าฆ่าคนได้ทุกคนไงมีปืนอะ ได้ เจอกัน ก็ ผมอะเตรียมตั้งชื่อคลิปแล้วแหละ การเอาคืน <laughs> ฆ่า ผมบอกแล้วว่าอย่ายิง นะครับ กูยอมแพ้ครับ <laughs> นะครับ ไม่ไหวจริงๆ ต้องยอมมาเลยอะนะ ครับ ก็คลิปนี้ก็ผมให้มันแล้วกัน ไม่ใช่คลิปนี้ดิ อันนั้นอะผมให้มัน ให้ยิง นะ ผมให้ยิงก็ได้ ดูแล้วอาจจะ มีปัญหานิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ อยู่ ในเกมแล้วนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็กำลังโหลดเข้าไปใน อะไรล่ะ ในเนี่ย ไหนเนี่ย เขาชื่อว่าไม่ยิงกันอะ ผมก็เลยเข้าไป ผมไม่อยากเจอคนอย่างนั้นนะ ไม่ยิงกัน แต่ผมว่า ไม่แน่นะ แม่งก็ยิงเหมือนเดิม เฮ้ย ดูว่าผมเข้ามาเซิร์ฟเดิมเนี่ย แต่ที่รู้ๆว่าผมเห็นเหล็กแล้วแหละ เมื่อกี้ใช่เซิร์ฟนั้นไหม ผมจำไม่ได้ด้วยดิ จำเลยครับ มันอาจจะออกไปไล่คนนั้นอะ เราจะตัดเหล็กไปก่อนครับ เพื่อไปทำลูกกระสุน เผื่อมีใครมายิงเราก็จะสู้นะครับ แต่อย่างนี้ผมจะสู้ละ ก็ ตัดไปตอนที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้ว โอเค เข้าไปตรวจสอบในบ้านดู นี่อะไร ปืนลูกโม่ครับโอเคครับปืนลูกโม่ได้ อะไรมาไม่รู้เยอะแยะไปหมดครับ ได้ปืนลูกโม่มาอันหนึ่งด้วย นะครับ ถ้าผมเจอผมจะจัดการมันแน่ แป๊บหนึ่ง ขึ้นนี่เลยครับ ถือเลยสิ จังหวะเนี่ยครับ ผมจะยิงมันให้หัวขนอนไปเลยแหละ แต่ไม่รู้นะใช้เซิร์ฟนี้หรือเปล่า กระตุก โอเคหาละ เราเห็นคนครับเราเห็นคนครับตรงนั้น ไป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  Let's go let's go เราต้องถือ มีดไปครับ เอ้ยไม่เอาสิถือนี่ไปโอเค อย่ายิงครับอย่ายิงครับผมคนไทยครับอย่ายิงครับ อย่ายิงครับอย่ายิงครับ อย่ายิงครับอย่ายิงอย่ายิงผมอย่ายิง อย่ายิงผมนะขอร้องครับขอร้องอย่ายิงครับขอร้อง ผมเป็นเด็กใหม่ครับอย่ายิงผม ชื่อเซิร์ฟบอกอยู่นะครับไม่ยิงกันอย่ายิงครับ
ครับ แต่ผมอยู่เซิร์ฟนี้แหละ บอกเข้ามาใหม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับที่ไม่ยิงผมขอบคุณครับ
ที่มี
ผมขอของหน่อยได้ไหมอ่ะผมไม่มีของเลยอะครับ
ผมก็ไม่มีของเลยครับ
อ๋อครับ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  ดีครับปืนอยู่ข้างบนครับ
เราไปหาของบ้านร้างกันไหมครับ
ได้ครับได้ครับไปเลยครับนำเลยครับ
ได้ครับได้ครับไปเลยครับ
ให้กูเหล็กให้กูเหล็ก
โอ้ยอย่าลวนลาม
ตามผมมาครับ
นะ
ระวังนะ
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวผมจะไปค้าปืนให้
ครับครับครับ ไปบ้านล้างกันครับ ไปบ้านล้าง ผมอยากไปบ้านล้างอ่ะ นี่ครับ นำขบวนเลยครับ นั่นแน่ เอาพอได้กลุ่มก็ชื่นใจสักนิดนึงอ่ะ ไม่ใช่ เอาก็เพื่อนผมนะครับ ทักแชทมา ไปครับ ไปบ้านล้างไหมครับ คุณเอาปืนลงหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะปืนลั่น ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงผม ไปบ้านล้างครับ ไปบ้านล้างไหมครับ คนเสื้อดำไปบ้านล้างนะครับ อะไร มันให้เหล็กเราเหรอ เดี๋ยวผมขอคราฟกระสุนให้เนี่ยครับ กระสุนลูกโม่ครับ ไม่ไว้ใจครับ 25 นัด เตรียมแล้ว โอเค เฮ้ย เห็นของ
ผมมีอยู่ครับ แต่ไม่รู้ยิงได้ป่ะ
ตอนนี้จังหวะนี้ผมเจออะไรผมเก็บหมดแหละ
ลองดูเลยครับยังยิงขึ้นนะพี่
โอเคได้เสื้อครับ กับไม้ท่อนหนึ่งไม่เอาครับไม้
ได้ครับได้ครับได้
ใครที่มันยังได้ปืนใครที่ไม่ได้ปืน
ผมครับ ผมยังไม่มีปืนเลยครับ ผมครับ เสื้อดำกระโดดอยู่เนี่ยครับ เสื้อดำกระโดดอยู่ครับ
ไปคุ้มกันผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไปเอา
ใครบักปืนบ้างครับ บักแบ่งปืนครับใครเป็นบ้างครับ
ผมก็เจอกลุ่มเรียบร้อยนะครับ
ผมบักลุงยิงได้
ก็ขึ้นมาข้างบนหน่อย ขึ้นมา ดูวิวครับ ดูวิว ดูวิว
บักได้เหรอ
กระโดดอยู่นะครับเนี่ยผมกระโดดอยู่
ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วย Vast Survival
ไปเก็บต้นซามา
ก็ลาอีกทีนะครับ ก็ ต้องไปละ อย่าลืมนะครับ กดไลค์และกด Subscribe ผมด้วย ก็สวัสดีครับ